สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาสอนนับตัวเลขทั้ง 10 หลักในภาษาอาเซียน เป็นภาษาพม่าค่ะ มาดูตัวเลขแรกค่ะ เต อ่านว่า เต ลำดับ 2 ค่ะ เน อ่านว่า เน ลำดับ 3 ค่ะ ตง อ่านว่า ตง ลำดับ 4 ค่ะ เล อ่านว่า เล อันดับ 5 ค่ะ งา อ่านว่า งา ลำดับ 6 ค่ะ เจ้า อ่านว่า เจ้า ลำดับ 7 ค่ะ คง อ่านว่า คง ลำดับ 8 ค่ะ เช อ่านว่า เช ลำดับที่ 9 ค่ะ โก อ่านว่า โก และลำดับสุดท้ายค่ะ ลำดับ 10 ตะเซ อ่านว่า ตะเซ ขอบคุณค่ะ